สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Swords เป็นช่วงที่คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะ มั่นใจในความสามารถ มั่นใจในศักยภาพนะคะ หรือคุณอาจจะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่งานสำคัญก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างโดดเด่นมากๆ หรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ ข่าวดีเรื่องงานที่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะ ก็ขอให้คุณแสดงศักยภาพ แสดงความสามารถให้เต็มที่นะคะ ช่วงนี้คุณจะโดดเด่นมากๆ อ่า โดดเด่นจริงๆด้วยนะคะ ดั่งไพ่สตาร์ มีเสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ มีคนรู้จักคุณมากมาย อยากมาร่วมงานกับคุณ หรือคุณอาจจะได้รับข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะ งานด้านการบันเทิง อาจจะเป็นดารานักแสดงนักร้อง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ จะมีผลงานที่จะสร้างชื่อนะคะ เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่จะทำให้คุณดังแบบเป็นพลุแตกเลยก็ได้นะ คนเราบทจะดัง บทจะมีชื่อเสียง มันก็ห้ามไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะโด่งดังชนิดที่ว่าเกินความคาดหมายเลยทีเดียว หรือสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นจริงนะ กำลังจะเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ Lover ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มักจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆนะคะ เหมือนเราเสนองานอะไรไป มีคนเห็นด้วย มีคนสนับสนุนนะ support ใน ในเรื่องของการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงอาจจะมีเพื่อนใหม่ๆ มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในยามที่มีปัญหาหรือคุณเดือดร้อนนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือใครดีกับเรานะก็ขอให้ทำดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นช่วงที่คุณกำลังจะปกป้องสิ่งที่เป็นของคุณอยู่ก็ได้นะคะกำลังปกป้องผลประโยชน์นะทรัพย์สินมีค่าที่เป็นของคุณ ซึ่งคุณก็สามารถรักษาได้นะเราก็ต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะกำลังวิ่งเต้น เรื่องของเงินนะเรื่องของงานก็ได้นะคะถ้าเป็นเรื่องเงินนี่อาจจะกำลังทำเรื่องยื่นกู้กับสถาบันการเงิน อาจจะนำเงินมาลงทุนมาซื้อทรัพย์สินนะคะบางคนอาจจะกำลังยื่นเรื่องกู้ซื้อบ้านก็ได้นะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะช่วงนี้ค่อนข้างเครดิตดีด้วยนะคะเรายิ่งอยู่ใกล้กับไพ่ Lover นะก็จะได้รับแรงสนับสนุนนะแรง support ที่ดีมากๆนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นของคุณนะคุณก็ต้องรักษาต้องปกป้องให้ดีที่สุดนะคะ หรืออยากได้สิ่งใดก็ต้องเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนาอย่างแน่นอน บางทีเหมือนเหมือนจะไม่ได้แต่อยู่ๆมันก็ได้มาแบบปาฏิหาริย์อยู่เหมือนกันนะคะมีไพ่ Sun ด้วยนะคะ โชคลาภกำลังจะบังเกิดขึ้นแล้วนะกับชาวราศีธนูนะคะ ก็เตรียมนะต้อนรับสิ่งดีๆ ความสำเร็จนะที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ถ้าเป็นความสำเร็จมันก็เกิดจากการลงมือทำจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจที่กำลังจะส่งผลดีแล้วนะส่งผลดีแบบเกินเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะอีกนะคะ ดังนั้นนะถ้าคุณกำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังก็ขอให้ปลุกพลังใจสร้างพลังใจไว้นะคะ ความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอนะกว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น กว่าจะทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอน คุณจะมีความหวังกับการใช้ชีวิตมากขึ้น มีอนาคตกับสิ่งที่ทำนะคะ หรือใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง มันกำลังจะส่งผลดีกำลังลงตัว หรือกำลังเข้าที่เข้าทางอยู่แล้วก็ได้นะ หรือถ้าใครกำลังทำงานที่ใหม่ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้การปรับตัวนะ ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรไว้ หมั่นเติมเต็มความรู้อยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณผ่านการทดลองงานนะ ผ่านโปรได้ทำงานอย่างที่วางเอาไว้ก็ได้นะคะ งานด้านการบันเทิง งานราชการนะคะ หรืองานที่ต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจ รวมถึงงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานสื่อออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆนะคะ ก็จะส่งผลตอบแทนที่ดูแบบเยอะมากๆ มีไพ่หกเหรียญนะคะ อาจจะมีโอกาสที่คุณได้ไปแบ่งปันไปช่วยเหลือคนอื่นนะ คนที่ยากไร้ลำบาก คือถ้าเรา มีพลังงานด้านดีเกิดขึ้นกับตัวแล้ว สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวแล้ว ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ขอให้ส่งต่อหรือแบ่งปันนะสิ่งดีๆนั้นให้กับผู้ยากไร้ต่างๆ ก็เป็นพลังงานของอาการแบบยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะคะแต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใคร การจะแบ่งปันอะไรกับใครเนี่ยอาจจะต้อง มี limit ด้วยนะจะไปช่วยเหลือในแบบที่ทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยมันก็มันก็ใช่ว่านะคะ ก็มี limit ด้วยนะมีขีดจำกัดในการช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือเท่าที่เราไหวนะคะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลืออด้วยเงินเสมอไป อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้กำลังใจ ให้โอกาสนะคะหรือการให้ความรู้ก็ได้นะเป็นการแบ่งปันเป็นการให้ที่ดีมากๆนะคะไพ่ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงนะหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันจะส่งผลดีกับคุณนะคะอย่างเช่นหน้าที่การทำงานอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีทีมงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เราต้อง เหมือนต้องตื่นตัวต้องพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้น แต่เชื่อเถอะว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการทำอะไรใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีเก่งขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ บางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะคะ มีการโยกย้ายเพื่อไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับคุณ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ มีไพ่สองดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่พอสมควรนะแต่ดูทิศทางแล้วคุณก็ค่อนข้างจะตัดสินใจได้ดีนะคะ ก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องมีเหตุและผลนะก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นมันก็จะส่งผลดีกับชาวราศีธนู ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารนะคะ แบบมีเอกสารเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบนะเข้าไปเยอะเลยนะคะ บางทีทำงานเสร็จแล้วเราลองตรวจสอบนะตรวจทานดูสักรอบหนึ่งก่อน ก่อนที่จะส่งงานเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็สุขุมรอบคอบให้มากขึ้น มีไพ่สามถ้วยนะคะ จะมีเรื่องน่ายินดีนะเข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีกำลังใจก็ได้นะคะ อาจจะได้รับพลังบวกดีๆจากคนรอบข้าง ได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์นะได้พบปะเพื่อนเก่ารวมถึงอาจจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้จักผู้คนมากขึ้น ก็เป็นการเปิดโอกาสในเรื่องของอาชีพใหม่ๆ โอกาสในการทำเงินต่างๆนะคะ บางทีการที่เราเจอคนหลากหลายเนี่ย มันก็ทำให้เรามี passion ใหม่ๆ มีความคิดมีไอเดีย อยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันจะส่งผลดี ที่มันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ โอกาสมันอยู่รอบตัวเรานะ เพียงแต่ว่า เราจะมองเห็นเราจะไขว่คว้าได้หรือเปล่านะโอกาสที่มันมาจากการเข้าสังคมการพบปะพูดคุยนั่นแหละมันจะทำให้คุณได้เจอเหมือนเป็นสิ่งที่จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแบบเหนือความคาดหมายเลยก็ได้นะคะไพ่แปดเหรียญนะคะโดดเด่นมากๆนะเรื่องของเงินนะคะช่วงนี้นะเป็นช่วงทำเงินของคุณเลยก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรไว้นะคะยิ่งขยันนะก็จะยิ่งมีเงินเข้ามานะเงินที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากหยาดเหงื่อแรงกายอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่เหนื่อยแล้วคุ้มนะเหนื่อยแล้วเห็นเงินคุณก็จะหายเหนื่อยโดยทันทีนะก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำแต่ก็บริหารจัดการเงินให้ดีด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอหาเงินได้เยอะแล้วก็ใช้เงินแบบเกินตัวนะเงินมันก็สามารถหมดได้ถ้าเราไม่สามารถบริหารให้ดีนะคะก็ขอให้วางแผนการใช้จ่ายเงินให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะก็จะทำให้มีเงินใช้จ่ายคล่องมืออย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะก็จะเป็นราศีนะที่คุณจะมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้นนะคะอะไรที่คุณเคยกลัวในอดีตคุณก็จะไม่กลัวอีกต่อไปนะกล้าตัดสินใจในสิ่งที่มันยากขึ้นหรือความท้าทายใหม่ๆนะที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณหวังก็มีโอกาสที่จะเป็นจริง ถ้าคุณ มีความคิดมีไอเดียอะไรที่ดีถ้าเราวางแผนมาดีแล้วคิดมาดีแล้วลงมือทำเลยนะคะอย่ามัวแต่โลเลนะอย่ามัวแต่คิดกลับไปกลับมาเพราะว่าถ้าช้าเราอาจจะพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะอย่าให้ความกลัวมากีดกั้นความสำเร็จของเรานะคะอ่าแล้วก็การจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามีคนแนะนำคนบอกเราสอนเราเนี่ยรับฟังเอาไว้บ้างอย่างน้อยๆก็ทำให้ให้เราได้ฉุกคิดแล้วก็กลับมารอบคอบนะคิดให้เยอะขึ้นก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะอ่าแล้วก็ใครก็ตามที่ดีกับเรานะเราก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้โดยเฉพาะคนในครอบครัวของเรานะคะก็ต้องดูแลนะใส่ใจซึ่งกันและกัน ทำดีต่อกันไว้นะคะนะจะได้ มีช่วงเวลาดีๆให้ได้จดจำซึ่งกันและกันนะทำดีกับคนในครอบครัวทำดีกับคนรักนะก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นด้วยและหากคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะก็ขอให้ต่อสู้ฝ่าฟันนะเคลียร์ให้มันจบไปเลยบางทีปัญหาที่คุณเจอเจอมันไม่ได้ยากหรือดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้นะถ้าเราลองลงมือทำอาจจะง่ายนิดเดียวนะจนคุณอาจจะคิดว่ารู้งี้นะทำซะตั้งนานแล้วนะคะแก้ไขซะตั้งนานแล้วบางทีบางปัญหาเราไม่รีบแก้ไข ก็ปล่อยให้มันแบบกลายเป็นปัญหาใหญ่โตจนยากที่จะแก้ไขได้ ก็อย่ามองข้ามกับปัญหาเล็กๆนะถ้าปล่อยผ่านไปมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตที่มันดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสได้แก้ไขแล้วนะได้ ได้แก้ไขปัญหาแล้ว เราก็ต้อง รีบนะคะเคลียร์ให้มันจบไปเลย จะได้ไปเริ่มต้นนะทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขและมีความสดใสเบิกบานมากขึ้นนะดังไพ่ซันนะคะ อขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะมีความฝันอะไรก็ขอให้รับผิดชอบด้วยนะในการทำให้มันเป็นจริง อย่าเพียงแต่คิด อย่าเพียงแต่ฝันอย่างเดียว เพราะว่าความสำเร็จมันก็เกิดจากการลงมือทำนะคะ ไม่ได้เกิดจากการคิดนะคิดอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะอ่าแล้วก็เวลาที่จะช่วยเหลือใครนะก็ต้องมี limit ของความช่วยเหลือด้วย อย่าออกรับหน้านะแทนคนอื่นมากเกินไป บางคนนี่ ใจดีขี้สงสารนะช่วยเหลือเข้าไปทั่วเลย แต่พอนานไปปัญหาที่เราไปช่วยเนี่ยอาจจะกลายเป็นปัญหาของเราก็ได้นะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ช่วยในแบบที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะเป็นดีที่สุด ชีวิตของคุณมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คือเรื่องเหนือความคาดหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเกินกว่าที่เราคิดไว้หรือนอกเหนือจากที่เราวางแผนไว้ ดังนั้นนะคะ เราควรจะมีสติในทุกๆการกระทำนะถ้าถ้ามันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับถ้าเป็นเรื่องดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ดี เราก็อย่าเพิ่งรน อย่าเพิ่งกลัว ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปทีเรื่องทีละเปาะก็เชื่อเลยว่าคุณสามารถรับมือกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีนะคะ สตินั่นแหละที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆไปได้นะแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ